ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแนะเมะแล้วในวันนี้เราก็จะมาแนะนำ5อนิเมะวายระดับตำนานที่คุณอาจไม่เคยดู และทั้ง5เรื่องเนี่ยจะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้าง แล้วก็ไปรับชมกันเรื่องแรกกันเลยค่ะ อนิเมะเรื่องแรกก็มีชื่อเรื่องว่า Sensitive Pornograph อนิเมะเรื่องนี้ก็จะเป็นอนิเมะซับไทยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ตอน ก็จะเป็นตอนละคู่นะคะ โดยในเรื่องของคู่แรกเนี่ยก็จะพูดถึงยามาดะเซจิ นักเขียนการ์ตูนผู้ชายไฟแรงที่บังเอิญมาเจอกับฮานาสกิโซโนะอายุ 32 ปี ซึ่งเป็นนักเขียนการ์ตูนยูริที่ไม่เคยเปิดเผยตัวจริงที่ไหน การพบปะพูดคุยของนักเขียนรุ่นเก่า เซจิก็ได้ประทับใจโซโนะซังทำให้ทั้งสองชวนกันไปดื่ม และพูดคุยอย่างสนิทสนม เกิดเป็นความสัมพันธ์เกินเพื่อนที่แสนร้อนแรง และในส่วนของคู่ที่2เนี่ย พระเอกของเราก็มีชื่อว่าอุเอโนะชายหนุ่มผู้รักสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ ทำงานพิเศษโดยรับดูแลสัตว์เลี้ยง ในเวลาที่เจ้าของไม่ว่าง โอเอโนะได้รับการติดต่อมาว่า ให้ไปดูแลกระต่ายที่แมนชั่น เขากลับไม่พบกระต่ายที่จะต้องมาดูแล แต่กลับได้ยินเสียงแปลกๆจากตู้เสื้อผ้า แต่พอได้ลองเปิดไปดูแล้ว เขาก็นึกว่าจะได้เจอกับกระต่ายน่ารัก แต่เขากลับได้พบอาคิที่โดนมัดใส่กุญแจมือ แถมยังนอนเปลือยกายอยู่ในตู้เสื้อผ้าแทนซะอย่างนั้น อนิเมะเรื่องต่อมาก็มีชื่อเรื่องว่า Level C ที่เรื่องราวในอนิเมะนั้นจะเล่าถึงนายแบบหนุ่มมิซึกิที่อาศัยอยู่ในคอนโดหรู และคาซึโอะที่ถูกแฟนสาวไล่ออกจากห้อง เขาจึงต้องหาใครสักคน เพื่อขอให้เขานั้นอยู่อาศัยด้วยชั่วคราว จนได้มาพบกับมิซึกิทั้งสองจึงได้มาอยู่ร่วมห้องด้วยกัน โดยคาซึโอะเสนอตัวเพื่อแลกกับที่อยู่อาศัย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ก็ไปติดตามในตัวอนิเมะได้เลยนะคะ อนิเมะเรื่องต่อไปก็มีชื่อเรื่องว่ามนต์มัจจุราช ที่ตัวเนื้อเรื่องนั้นจะพูดถึง แม้หลังความตาย ชีวิตก็ยังเต็มไปด้วยเอกสารและอาชญากรรมซูซูกิอาซาโตะเทพเจ้าแห่งความตาย อายุ 26 ปี ผู้มีความสุขและโชคดี ซึ่งมีหน้าที่ดูแลให้ผู้ที่ตายไปแล้ว ยังคงตายและอยู่ในดินแดนที่เหมาะสม แม้ว่าเขาจะทำงานมานานกว่า 70 ปีแล้ว แต่เขาก็ยังคงอยู่ในแผนกที่แย่ที่สุด ด้วยค่าแรงที่แย่มาก เขายังมีความสามารถพิเศษในการไม่รักษาคู่ครอง เนื่องจากชินิกามีทำงานกันเป็นคู่นะคะ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะมีอันที่ติดอยู่ซะงั้น อนิเมะเรื่องต่อมาก็มีชื่อเรื่องว่า Gakuen Heaven ในอนิเมะเรื่องนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 13 ตอน แล้วก็เป็นซับไทยทั้งหมดนะคะ ในตัวเนื้อเรื่องของอนิเมะนั้นจะพูดถึงโรงเรียนสวรรค์ เป็นโรงเรียนชายล้วน ที่ผู้เรียนไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายใด ๆ แต่โรงเรียนนี้มีข้อแม้อย่างหนึ่งว่า ผู้ที่จะสามารถเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ได้ จะต้องเป็นบุคคลที่มีความสามารถพิเศษอะไรก็ได้ ที่โดดเด่นกว่าผู้อื่น จึงจะสามารถเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้ได้ และแล้ววันหนึ่ง เด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าอิโต้เคนตะได้รับจดหมายจากทางโรงเรียน ที่ถูกเรียกว่ากระดาษแพลตินัม เคนตะเองก็รู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมตัวเขานั้นได้รับคำเชิญ ทั้งๆที่ตัวเองนั้นไม่ได้มีความสามารถพิเศษใด ๆ เมื่อเขาเข้ามาที่โรงเรียนนี้ เขาก็ได้พบกับเอนโดคาซุกิ เขารู้สึกพิเศษกับผู้ชายคนนี้ โดยที่เขาลืมไปแล้วว่าเขานั้นเคยเป็นอะไรกับคาซุกิ อนิเมะเรื่องสุดท้ายของเราก็มากับอนิเมะเรื่องรักนี้คิดเท่าไหร่ อนิเมะเรื่องนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ตอนนะคะ แล้วก็เป็นซับไทย ที่ในตัวเนื้อเรื่องนั้นจะเล่าถึง อายาเซะยุกิยะ เด็กหนุ่มใจดีสุภาพ ที่ถูกคาโนยื่นข้อเสนอให้ ว่าถ้าหากอายาเซะอยากปลดหนี้120 ล้าน อายาเซะต้องนอนกับเขา เขาจะปลดหนี้ให้กับอายาเซะและทุกครั้งที่อายาเซะนอนด้วยหนี้ของอายาเซะนั้นจะถูกลดลงทีละ 500,000 เยน และด้วยความสัมพันธ์ที่เร่าร้อนของคาโนก็ได้ก่อเกิดความรู้สึกบางอย่างขึ้นในระหว่างพวกเขา ซึ่งสิ่งนั้นไม่สามารถตีราคาหรือตั้งค่าใด ๆ ได้เลย แล้วก็จบกันไปกับการแนะนำ5อนิเมะวายระดับตำนานที่คุณอาจไม่เคยดู และเราก็หวังว่าทุกคนจะชอบทั้ง 5 เรื่องที่เรานำมาฝากกันนะคะ ถ้าหากใครสนใจที่จะรับชมแนวไหนเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย เดี๋ยวเราจะจัดให้นะคะ ส่วนในวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ